นั่นแหละค่อยจะเป็นตาแซ่บเนาะนี่เทใส่ครกนี่ เทออกจากครกจ้ะกุ้งสดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บคัก เบิ่งดูจ้ะเบิ่งกุ้ง กุ้งสดๆเลยจ้ะนี่ เดี๋ยว แล้วก็ จ้ะ กินอยู่ไฮ่อยู่นาผักเฮาบ่อืดบ่อยากผักเจ้าของเองนะจ๊ะเนาะ มันจะจอยจะกินให้เบิ่งนี่นี่ ผัก อันนี้ก็ผักเกษตร ผักเกษตรน้ำอยู่ บ้านเฮานี่แหละในสวนเนี่ยจ้ะ มันก็จ้ะแล้วก็ เดี๋ยวก่อน จะจอยคุยบักกอจนก็จะแซ่บคักเนี่ยจ้ะ รสชาติ แบบ แค่เดี๋ยวได้เลยจ้ะ กุ้งกะหวานหวานพี่น้อง อันนี้ใบแขวเลื่อยกะอยู่คู่สระบ่อื้อบ่อยาก แซ่บเดียว ต้มแซ่บอันนี้ข้าวมาแล้วจ้ะนี่ กินข้าวกันเลยจ้ะ อร่อย เนี่ย ยอดผักบุ้งกะของเฮาเองจ้ะ นาเฮาล่ะ มันกุ้งนะ ฮะ แซ่บข้าวต้มแซ่บ ยอดเลย ต้มแซ่บก่อน เอาพริกใส่